สวัสดีครับ EP 2นะครับเนาะหอโหวดร้อยเอ็ด บึงพระลานชัยครับเนี่ยบึงพระลานชัยมุมสูงชั้นที่30ครับของหอโหวดมี35ชั้นครับผม น้องนะโม ได้มีโอกาสมาลอยกระทงเมื่อคืนครับลอยกระทงแล้วก็เมืองงิ้ว เมือง คิวชมงานงิ้ว เมื่อกี้ก็ ขึ้นมาหอดก็มาส่องกล้อง ค่าเข้าก็ ผู้ใหญ่50ครับพี่น้อง เด็กน้อย101 เมตรฟรี สูงบ่เกิน เป็นจอ วัดเหนือตัวนี้มองเอาไปบวชตัวนี้ วัดเหนือ
ไม่ เคยไปแล้วก็
โอ้เจดีย์หลวงตา สถานที่สำคัญ กับ เจดีย์นะครับเนาะ ในเมืองร้อยเอ็ดก็จะมีเจดีย์ หลวงตามหาบัว เจดีย์ มหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับของพ่อของปู่ศรี บึงพระลานชัย เกาะกลางบึงพระลานชัย เมืองภาพด้านหน้าได้เลยครับเกาะกลาง
อันนี้ก็น่าไป
อุ้ยคุณ
น้ำวัว ไม่เห็น
สลัดลิง
มันไม่
เรียกสลัดลิง ไป
เดี๋ยว เคยไปแล้ว
ไปกราบ พระ ด้านบนกับชั้น35
ชั้น30
ไป
ไป30
แม่น
ดูดิ
พร้อมหรือยังครับไป สถานีต่อไป กำลังชมสถานที่สำคัญในเมืองร้อยเอ็ดครับน้องนะโม โอ้ มึงเนี่ยโอ้ยหมองมึงอยู่ขึ้นตัวนี้ <laughs> สวยครับมุมสูง เห็นหมดเลยครับหมองจัดงานเห็นเจ้าหน้าที่กำลัง เก็บกระทงครับพี่น้อง เมื่อคืนคนหลายครับเมื่อคืนคนแน่นเลยลอยกระทงปี 67สมมาน้ำเดือนเพ็งเซ็งประทีปครับ กิจกรรมใหญ่จุดพลุ101 ดอกครับเมื่อคืนนี่งามแห้งทายท่านพอดีครับมาท่านพอดีช่วง 2-3 ทุ่มครับ จุดพลุ คุ้มค่ามากครับปีนี้ครับพี่น้อง มาเที่ยวชมหอโหวดมา ชมบึงพระลานชัย เมื่อคืนก็ลอยกระทงกับเดินงานงิ้ว คลิป ที่เขาทยอยลงให้พี่น้องเมือง FC ไป เดินทางต่อครับมีสถานที่สำคัญเยอะ เราต้องไปต่อ <laughs> น้ำเที่ยวนะ เอาน้ำโมน้ำเที่ยวนะมือนี่ ตื่นเต้นนะตื่นเต้นบ่ความสูง พอขึ้นไม่พี่เสียวๆครั้งใดเมื่อกี้นี่
อืม บ่
คือกันละแม่นวะ เดี๋ยวพาพลอยนี่ได้พลอยยางวนมึงรอบหนึ่งได้กลับมาหาได้ เอาคลิปวิดีโอวนรอบหนึ่งครับ360 องศา เมืองร้อยเอ็ด ชั้นที่30ครับพี่น้อง อากาศปลอดโปร่งเลย ซึ่งแต่บางนี้ก็จะเป็นศาลากลางนะครับศาลากลาง สุดลูกหูลูกตาเลยครับถนน ฝั่งนี่ก็จะเป็นพระเจ้าใหญ่ พระเจ้า วัดบูรพานะครับสูง101 เมตรคือกันครับ จุดที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยครับสองกล่อง วนมาแป๊บหนึ่งก็จะเป็นบึงพระลานชัย พระลานชัย สวยๆครับพี่น้อง เจอน้องนะโมแล้วบ่ เอ้า ฮอดแล้วตัวนี้ไหมน้องนะโม แววไว้ก็ข้าวเดียวหนึ่ง ค่ายปะนี่ปะเฮ้ย <laughs> ไปต่อขึ้นบันได เพิ่นไปหมดแล้วรอบของเฮาเพิ่นสิลงหมดแล้วปะ หนาวเลยครับจากข้างหลังร้อนๆขึ้นมาเพิ่ง หนาวเลย เอามองขึ้นเฮาคือบ่เห็นว่ะ นั่งตากแดดจักหน่อย
Yeah, and then like literally she texted me and <laughs> then she's like, "I'm leaving," and then on the same day she's gone. And but she's in Bangkok actually. I don't know if she's still there. Yeah. I mean, it's like a rural
โม
area. You live in a rural area too, or?
โม
Mm. Okay, yeah. Yeah. I lived in like a small town. It's like a farm town. Nothing like it's not like
ครับนี่ขึ้นต่อไปครับ435ครับ ดอกไม้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดดอกอินทนิล สีสดใสสวยงาม ชั้น32นี่ครับ32นี่ครับเลข32ดอกไม้ย่างสวยครับพี่น้องโอ้ ไป คืออู้นี่เด็ดจุดที่เขาเจ้ามากัน ถ่ายรูปงามๆ เนี่ยคนว่างๆอยากมาถ่าย รอคิวถ่าย ครับต่อเนื่องครับ ชั้นที่32 33ปึ๊บ ไป เอ้ยนะโม กระลอกเต็มต้นไม้เลย <laughs> เอาแค้นมา นิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช 97 พรรษาครับ ทางขึ้นชั้นเท่าไหร่ครับเนี่ยทางลงนะเนี่ย อ๋อ ทางขึ้นโอ้ทางขึ้นหน่อยๆตัวนี้มันอยู่ไกลกับทางลง ชั้นสุดท้ายแล้วครับพี่น้องน้องน้ำโม ชั้นสุดท้ายครับผม แคบๆนะดีนะครับมื้อนี้เข้ามานี่คนบ่ค่อยหลายนะครับเนาะมันก็บ่ได้เบียดกัน ถ้ามีเป็นวันหยุดวันสำคัญนี่คนหลายเบียดกันนะครับชั้น35ขึ้นไปอีกนะโม่นี่ไหม บ่นี่34
เอาไม่ใคร
ฮะ
พูดยังไงหรือว่าใคร
ระวังเด้อนี่เป็นช่องลมเลยเด้อนี่บ่มีกระจก เอ้า ก็เป็น บ่ค่อย ไป ไป ไปขึ้นชั้นมันร้อนขึ้นชั้น35เลยไป35เราก็ลงไปขึ้นลิฟต์ขาลง อึ๊บ
พุทธพิมานมงคลค่ะชั้นนี้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ลงดีกว่าข้างบนน่าจะเป็นที่วางพระพุทธรูปต่าง
ชั้นสุดท้ายครับที่มีความสำคัญ ต่อชาวเมืองร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ถอดรองเท้า น้องนะโมพาถอดรองเท้าแล้วครับ ถอดรองเท้าแล้วก็ไปไหว้พระด้านในครับพี่ ชั้น35โอ้เย็นมากเลย พระพุทธมิ่งเมืองมงคลนะครับพี่น้อง ถ่ายรูป ถ่ายให้มะ ไป กราบพระถ่ายรูปมะ ไปนะไปถ่ายรูปให้แล้วไปเร็ว เร็ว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 ถ่ายรูปถ่ายรูป ไหว้พระไหว้พระ ไหว้พระไหว้พระเร็วเป็นทางไหว้พระ ไปไปไป 1 2 ขาตัวหนึ่งแล้วขาตัวหนึ่ง 1 2ไปลงห้อง เย็นสบายมากเลยครับชั้น เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยเย็นสบาย ค่อยๆลงเด้อ ชั้นเลยนะมง
ไปเดินลงไปเขาใหญ่เลยนะโม
ชั้นที่35พุทธพิมานมงคล ครับชั้นสุดท้ายนะครับเนาะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
พา
ลงทางล่าง
เขาใหญ่แล้วก็อยู่แบบน้องชินชอย เห็นไหม นั่งลงนะโม
เนี่ยทางลง ทางลง กลับไปชั้นที่ ขึ้นลิฟต์คือเก่าครับทางลง อย่าแล่นลูก เบาๆเบาๆ ทางลงแล้วครับไป โอ้พอดีเลยมา มองกล้องครับ1 2 1 2 1 2แนวนอนครับ1 2 1 2ขอบคุณครับไป1 2 1 2ไป สวยมากครับจุดนี้ จุดถ่ายรูป ครับผม ทางลงแล้วครับชั้น32บ่ทัน น้องนะโมเลย เร็วครับ <laughs> รวดเร็วทันใจ ลงลิฟต์ชั้นที่29มองลงลิฟต์แล้วครับ ใช่ ทางลงปะพอแล้วเราลงทางล่างเลยลูก นี่ไหมทางล่าง มองขึ้นมองขึ้นลงทางล่าง สวยมากครับพี่น้อง ภาพวาด หอโหวดในมุมต่างๆครับ วันที่30โอ้นี่นะโมพุเมื่อคืนนะโม เรียบร้อยครับผมชั้นที่19ลงลิฟต์ครับกลับบ้านเฮา จุดลงลิฟต์
ค่ะเข้าไปรอข้างในก่อนนะคะ ถ้ารีบมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้าไปแจ้งนะคะเชิญค่ะ
รอลิฟต์ครับรอลิฟต์ ชั้นที่29รอลิฟต์ กลับลงข้างล่าง ซื้อของฝากของที่ระลึก
ก่อนนะคะถ้ารีบมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้าไปแจ้งนะคะ
ต้องไปไกลดอกนะโม เดี๋ยวไปได้ลงได้เฮา นั่งอยู่นี่ล่ะ ห้องน้ำบ่ เดี๋ยวมันจะบ่ได้ลงเลยลิฟต์เต็มก่อนเด้ ครับมุมหอโหวดมุมต่างๆครับ สวย ปิดคลิปแค่นี้เนาะ สวัสดีครับพี่น้องเนี่ยเลยโม ลิฟต์มาแล้วครับไป ไป ไปไป ไป ครับครับครับล่าบึงพระลานชัยชั้นที่29ครับพี่น้อง